أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร พี่น้องครับ นะยิ่งใกล้ วันกิยามะห์เท่าไหร่ นะครับเรื่องราวแปลกๆมันก็จะเกิดขึ้นในสังคมของมุสลิมเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ เรื่องแปลกๆที่ว่านี่คนในยุคก่อนหน้าเราอาจจะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอ นะครับ นะมีการรับจำนำทองโดยบอกว่าไม่มีดอกเบี้ย นะยุคนี้นะยุคเรารับจำนำทองไม่มีดอกเบี้ยแต่เวลาเอาทองที่เป็นเป็นของเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มาจำนำเนี่ยมาเก็บไว้ กับที่อะไรสถานที่ที่เขารับจำนำเนี่ยคิดค่าเก็บทอง นะนี่คืออาลามัตหนึ่งของอะไรอาลามะ อาลามาตุสซา นะครับเครื่องหมายสัญลักษณ์ของวันกิยามะห์ นะคนจะอะไรคนจะกิน คนจะ บริโภค คนจะหารายได้ นะ โดยไม่คำนึงถึงว่าอะไรฮาลาลอะไรฮารอม อะไรที่มันเป็นเรื่องฮารอมก็เปลี่ยนชื่อมันซะ เปลี่ยนจากดอกเบี้ยเป็นเป็นอะไรนะเป็นกำไร นะนี่ก็เหมือนกันเปลี่ยนจากดอกเบี้ย แต่เรียกว่าอะไรค่าเก็บรักษาทองค่าฝากทองแทน นะครับ นะบางคนก็ออกเงินกู้แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยให้กู้ยืมเท่าไหร่ใช้เท่านั้นแหละแต่ฉันไม่ได้ไม่ได้ให้ยืมนะฉันให้เช่าเงิน นะเช่าไปพันหนึ่งก็คิดค่าเช่าสักห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไร นะครับนี่คืออะไรนี่คือการเลี่ยงใช้ภาษาเลี่ยงเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะละ จะมาอะไรนะกินทรัพย์สิน นะที่มันฮารอมเนี่ยให้มันฮาลาลทำท่าเหมือนจะฮาลาลแต่ให้เปลี่ยนชื่อยังไงก็เถอะพี่น้องครับมันไม่ฮาลาลหรอก มันก็ฮารอมอยู่วันยังค่ำนั่นแหละไม่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่ออะไรเหมือนกับเราเอากับเอาเนื้อหมูเนี่ย นะเอามาทำแกงมัสมั่นเลย นะแกงประจำเขาเรียกอะไรแกงประจำ ประจำสังคมประจำชาติของมุสลิมในกรุงเทพในกรุงในเมืองไทยนี่เลย นะมามัสมั่นกะรุมาหมูนะแล้วก็เลิกเรียกหมูไปแกงกะรุมา เรียกเป็นตัวอื่นถามว่ามันจะฮาลาลไหมเอาเนื้อหมูมาแกงมันก็ไม่ฮาลาลอยู่ดี นะครับเหมือนกัน นะไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดอกเบี้ยมันก็คือดอกเบี้ยจะเรียกอะไรอีกจะมีอีกสักกี่ร้อยชื่อมันก็ยังคือดอกเบี้ยอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขอให้พวกเรานั้นตรวจสอบกันให้ดีก่อนจะทำธุรกรรมใดๆในยุคนี้นะระมัดระวังด้วยว่ามันมีอะไรมันมีการแอบแฝงมาใช้ชื่อนะใช้ชื่อทั้งองค์กรชื่อสถาบันการเงินเป็นมุสลิมหมดเลย แต่จริงๆแล้วนะก็ยังไม่พ้นเรื่องดอกเบี้ยอยู่ นะครับเอาย้อนกลับมาหะดีษนะครับใครติดตามดูในตอนที่แล้วนะครับ ก็มีหะดีษที่ท่านอะไร ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบุอิสตุบัยนะยะดัยอัสซานะฉันนี่ถูกส่งมาเนี่ย นะเบื้องหน้าของไอ้วันกิยามะห์คือใกล้ก่อนกิยามะห์เต็มที่แล้วบิสไซฟิ โดยการไง ด้วยดาบแปลว่าอะไรส่งมาเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าให้ใช้สันติวิธีก่อนในการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์เรียกร้องไปสู่อัลอิสลามแต่ถ้าเขาดื้อดึงเขาไม่ฟังเขาต่อต้าน นะครับอัลลอฮ์ก็อนุญาตให้ใช้อะไร ให้ใช้ อาวุธในการต่อสู้ในการเรียกร้องได้ นะครับนะก็ใช้อาวุธจับอาวุธขึ้นอะไรขึ้นปราบปรามการอะไรการเป็นปรปักษ์การเป็นศัตรูนะครับของอะไรของบุคคลที่เขาต่อต้านอันอิสลาม นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อนะฮัตตายุอบดัลลอฮ์ให้จับดาบสู้เนี่ยจนกระทั่งไงอัลลอฮ์นั้นจะถูก อิบาดะห์จะถูกสักการะเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น นะ วะฮดะฮูลาชะรีกะละโดยโดยไม่มีภาคีใดๆนะครับวะยุอิละริซกีตะฮตะซิลลิ รุมฮี นะครับ นะ แล้วไอ้ริสกีของฉันนั้นมันอยู่ภายใต้เงา ของหอกของฉัน แปลว่าอะไรตรงนี้อุลามะนะครับนักวิชาการอธิบายว่า นะ แต่ก่อนหน้าเนี่ยก่อนหน้ายุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากการทำสงครามเนี่ยคือเวลาเราไปทำสงคราม นะครับแล้วสามารถที่จะเอาชนะข้าศึกได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าทรัพย์เฉลย นะจะเป็นอะไร หอกดาบม้า นะครับที่อะไรที่ข้าศึกเนี่ย ใช้มารบกับเราแล้วเขาก็แพ้ไปนะทรัพย์สินที่รวบรวมได้หลังจากเสร็จศึกสงครามเนี่ยไม่เป็นที่อนุญาตแก่บรรดานบีก่อนหน้านี้ นะไม่เป็นที่ฮาลาลก็แปลว่าเอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ นะในชะรีอะห์ก่อนหน้าเรานี้แต่อะไรในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้อัลลอฮ์ทรงอะไรทรงอนุญาต นะให้นบีเนี่ยนำทรัพย์สินเหล่านั้นเอามาใช้ประโยชน์ได้นะเพราะฉะนั้นนบีบอกว่าวะจูอิลาริสกีริสกีของฉันนั้นมันถูกทำให้อยู่ไอ้ตะฮตะซิลละรุมฮีมันอยู่ใต้คมหอกคมดาบของฉัน นะครับวะจูอิลัตอัซซิลละตุ วัสซิกอรุอะลามันคอละฟะอัมรีประการต่อมานะครับ ความตกต่ำ นะมันจะอะไรมันจะประสบ กับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของฉัน นะนี่นบีบอกแล้วพี่น้อง นะอีกไม่นาน นะครับบรรดาผู้ที่อะไรผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของนบี นะครับเขาจะได้รับกับความตกต่ำแน่ๆนบีบอกแล้ววะยูอิลัตอัซิลลุ นะอัซิลละตุวัสซิกอรนะความตกต่ำความต่ำต้อย นะครับมันจะประสบกับมันคอละฟาอัมรี ประสบกับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งนบีใช้อะไรไม่เคยทำนบีห้ามอะไรไม่เคยหยุด นะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาจะอะไรเขาจะร่ำรวย มีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงขนาดไหนสุดท้ายแล้วเขาจะตกต่ำแน่นอน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะนบีบอกเอาไว้ นะสุดท้ายแล้วเขาจะตกต่ำนะครับว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมอันนี้สำคัญสุดเลยเหมาะกับยุคเรามากนะใครที่ ตะชับบะฮะ นะเลียนแบบว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมใครเลียนแบบชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เขาก็อะไรคือพวกนั้นด้วยนบีบอกสั้นๆง่ายๆมันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมไม่ต้องบอกเลยว่าจะต้องเป็นพวกไหน นั่นแหละเลียนแบบใครก็เป็นพวกนั้น นะเขาอะไรเขาฉลองวันที่อะไรวันที่พระเจ้า ประทานลูกมารับบาปแทน แทนอะไรนะแทนคนทั้งโลกนี้ เราก็ไปเริ่มเฉลิมฉลองกับเขาด้วย นะเท่ากับเราก็เป็นอะไรก็เป็นเหมือนพวกนั้นด้วยเป็นเหมือนกัน นะเขาเฉลิมฉลองวันอะไรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จุดพลุกันปุ้งปังปุ้งปัง เราก็ไปจุดกับเขาด้วยเราก็ไปเฮกับเขาด้วยเราก็ไปนับถอยหลังเข้าดาวกับเขาด้วย นั่นแหละเราก็เป็นพวกนั้นนะถ้าเว้นมาอีกช่วงนึงอ้าวถ้าเราอะไรเขาคนอื่นคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขามีเทศกาลสาดน้ำรดน้ำดำหัวอะไรต่ออะไรกันเราก็ไปร่วมเขาด้วย เราก็คือพวกนั้น นะบอกเลยว่าเราก็คือก็คือพวกเดียวกันถามว่า ใครเป็นคนว่า นบีว่า นะนบีว่าว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม นะครับรอวาฮุอบูดาวูด นะครับแล้วก็นี่ไง นี่ก็ รายงานโดยท่านอบูดาวูดนะครับและนี่ก็คือ หะดีษที่เอามาสนับสนุนอายะที่เราเรากำลังกำลังอ่านกันอยู่นี่ก็คืออะไรที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้พูดตามยะฮูดนะยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตะกูลูรออีนาวะกูลุนซุรนานั่นแหละนะครับอย่าไปบอกว่ารออีนาแต่ให้บอกว่าอุนซุรนา ถ้าแปลเป็นไทยทั้งสองความหมายมันเหมือนกันแต่คำว่ารออีนาเนี่ยมันมีอีกความหมายหนึ่งซ่อนอยู่ นะมันมีอีกความหมายหนึ่งมันซ่อนอยู่ในในคำพูดนั้นอัลลอฮ์ก็เลยไม่ให้พูดแล้วก็ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็ยกหะดีษ นี้ขึ้นมา เพื่อเพื่อที่จะบอกว่านบีก็บอกว่ามันตะชับบะฮะบิกามินฟะฮุวะมินฮุมฟะฟีฮิดิลาละตุนอะลันนะฮยิชชะดีดวัตตะฮดีดวัลวะอีดนะครับในในในหะดีษเนี่ย นะ มันอะไรมันมีความหมายว่าอะไรเป็นการห้ามอย่างรุนแรง มันเป็นคำพูดสั้นๆแต่มันแรงแรงเพราะว่าอะไร เป็นเหมือนพวกไหนคุณก็คือพวกนั้น นะทำตัวเหมือนพวกไหน ก็คือพวกนั้นเลียนแบบพวกไหนก็คือพวกนั้น ง่ายๆ นะครับอิสลามนี่ง่ายนะบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นมุสลิมก็ทำตัวให้มันเหมือนมุสลิม อย่าไปทำตัวให้มันเป็นอื่น นะครับแต่ถ้าไม่อยากเป็นมุสลิมก็ตามใจคุณเลยนะมีมีเสรีภาพนะครับคุณจะทำตัวเลียนแบบใคร ก็คือพวกนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเลียนแบบชาวบ้านเขาเป๊ะเลยแล้วก็บอกว่าเปล่าเปล่านะฉันเป็นมุสลิมนะอย่างเงี้ยนะไม่ตรงกับที่นบีบอก นะนบีบอกว่ามันตะชับบะฮะบิกามินฟะฮุวะมินฮุมนะ แล้วก็ หะดีษนี้รวมถึงอายะนั้นนะครับก็บอกว่าอะไร เป็นการห้ามไม่ให้ปฏิบัติตามไม่ให้เลียนแบบนะคนที่อะไรคนที่เป็นผู้ปฏิเสธทั้งหลายฟีอักวาลิฮิมวะอัฟอาลิฮิมนะครับทั้งเรื่องคำพูดทั้งเรื่องการกระทำวะลิบาซิฮิมวะอายาดิฮิมทั้งเรื่องการแต่งตัวพี่น้อง นะทั้งเรื่องการแต่งตัวด้วยวะอายาดิฮิมและในวันรื่นเริงต่างๆของเขาด้วยวะอิบาดะติฮิมนะครับแล้วก็การอะไรการทำการอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อย่าไปเลียนแบบ เขาอาจจะสักการะโดยการร้องเพลง เขาอาจจะสักการะโดยการจุดไฟ จุดธูปจุดเทียน นะมุสลิมจะไม่มีเรื่องพวกนี้ นะครับนะถ้าอยู่ๆมาเออวันนี้จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดยการจุดธูปเจ็ดสิบเจ็ดดอก นะจุดเทียนจุดประทัดอีกสักพันดอก นะอันนี้ไม่ใช่แล้ว นะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือถ้าใครทำอย่างนั้นก็แสดงว่าเขาไปเลียนแบบคนที่ คนที่ไม่ใช่มุสลิมคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาจะจัดการอะไรอันมันเรื่องของเขา นะเขาจะเผาอะไรต่ออะไรไปให้อะไรให้บรรพบุรุษของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเอาไปใช้ในปรโลก นะที่ในความเชื่อของเขานะแต่ถามว่ามุสลิมต้องเผาอะไรไปให้ไหม ไม่ต้อง นะมุสลิมบอกอยากอะไรอยากจะให้จะส่งผลบุญจะส่งความดีไปให้คนที่ล่วงลับไปแล้วทำยังไงเนียดทำแทน นะในเรื่องที่ทำได้นะเช่นเรื่องอะไรเรื่องซอดอกอ นะครับอ่าไอ้อย่างนี้มีหลักฐานนะนบีเคยบอกว่าให้ซอดอกอแทนได้ให้บวชใช้แทนกันได้เอาเราก็ทำไปตามนั้นแต่นบีไม่เคยบอกว่าอะไรให้ไปละหมาดแทนกัน หรือให้ทำซอดอกอแทนการละหมาดเราก็ไม่ต้องทำ นะเราจะไปทำเหมือนเหมือนกับคนต่างศาสนาเพราะว่านบีบอกว่ามันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุมนะเราเอานู่นเลยเอา อะไรต่ออะไรนะเดี๋ยวจะเชือดกุรบานเอากุรบานมาเป็นรูปวัวแล้วก็มาเผาไฟส่งไปให้ นะครับอันนี้ก็ไม่ถูกต้องและก็เป็นการเลียนแบบคนต่างศาสนิกนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.